แบบถ้าเราขายได้ เขาติดใจเขาก็กลับมาเนาะ
ใช่ เราคุยกับลูกค้าเราอย่าไปหวังว่าครั้งเดียว ถ้าครั้งเดียวเราพูดยังไงก็ได้ แต่ไปแล้วมันไม่เป็นเหมือนที่เราพูดเนี่ยมันก็จบแล้ว ข้างหลังลูกค้าเขาก็ไม่มาสนใจไม่มา ได้ของอย่างเงี้ยปากต่อปากนะ คนเลี้ยงเนี่ยมันอยู่ในวง ไม่ได้กว้างขวางอะไรอะ คนเลี้ยงเดี๋ยวเห็นคนนั้นเลี้ยงเดี๋ยวก็เข้าไปดูไอ้คนที่เขาเลี้ยงอยู่เขาก็บอกแล้วเอาไปซื้อมาจากที่โน่นที่นี่โอ้โหอย่างโน้นอย่างนี้ <laughs> จบเลย ถ้าซื้อไปแล้วเขาดีเขาก็บอกนี่ของเนี้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรโอเค ก็จะมีคนมาเรื่อย
มาหาถึงที่เลยตอนนี้ <laughs>
ใช่มาเรื่อยเนี่ยว่าบาป นี่มาขอไอ้สองตัวที่ว่าน่ะ ปล่อยเมื่อไรบอกนะปล่อยอะไรบอกนะ ตั้งราคาให้เองเลยแต่บอกว่า ถ้ายังไงราคายังไงก็ลองโทรไปบอก หมายถึงว่าเรา ก็จะบอกกว่านั้นไปก็ได้ แต่เราก็ดูราคาวัวว่ามาที่เขาตั้งมามันก็สมราคาเราก็ไม่เรียกร้องอะไร
ราคาตรงกันเนาะ
ใช่ เขาให้ราคาก็คนเลี้ยงก็โอ้ราคานี้ก็พอสมควรแล้วเนาะเราก็โอเค ไม่จำเป็นต้องไปโกงเอาเขาจน ถ้าเรามีพวกมีหมู่เลี้ยงเยอะๆมันก็ดีนะ เหมือนก็สร้างรายได้ให้คนมือใหม่เขาไปเลี้ยงไปอะไรก็มีรายได้ดีก็ โอ้โหบึงนี้มาก่อนมี2 ฝูง 3 ฝูงเลยนะเนี่ย
แล้วหายไปไหนหมดคะ
เขาไม่ไหวไง
อืม
ลุงเองก็
<laughs> กี่ปีคะเนี่ยเลี้ยงมา
โอ้โหนานอยู่ครับ แต่ของไอ้คอกเดิมเขาคอกนายเอกนี่ โอ้โหเลี้ยงมานานมาก ลุงเพิ่งมาเอาจริงเอาจังไม่กี่ปีนี่เอง
อืม
แต่ก่อนก็ทำงานด้วยขับวิ่งรถด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่มีเวลา ก็
อันนี้ปล่อยตัวห้าปีหนึ่งห้าตัวก็อยู่ได้แล้ว
โอ้สบายใช้จ่ายพอแหละ ของตายายนี่ไม่ต้องไปอะไร
แล้วก็ดูเชื่องมากเลยเนาะหนูแบบเชื่องจริงอันเนี้ยโห
เชื่องวัวที่นี่เชื่อง วัวนี่เชื่องมาก
ไม่มีตัวไหนชนกันเลยหนูเห็นอะ
เล่น แทบจะได้ทุกตัวเลยเนี่ยเดินเข้าไปเล่นไปจับได้แทบทุกตัว
อืม
ทำได้ไปเลย ตัวไหนตัวไหนนี่ชี้ได้เลย
แต่เลี้ยงด้วยกันก็ดีเนาะลุงเหมือนมีแบบ
นั่น แดงแดงอันนั้นเช่น
สลับกันเวลาไปทำธุระ
ก็ ให้เขาเลี้ยง3 วันอะไรก็บอกเขาเขาก็มาเลี้ยงให้
ดีมากเลยแบบมันเหมือนแบบว่าเราทำงานแค่เดือนนึงก็ไม่เท่าไหร่เนาะสลับกันช่วยกัน
ใช่
แล้วเวลาเขาออกลูกเราต้องช่วยไหมคะลุงอันเนี้ย
ไม่ค่อยได้นั่นนะ นี่เขาออกส่วนมากเขาจะออกเองนะกลางคืน ส่วนมากเขาจะไม่ออกกลางคืนออกที่คอกเช้ามาอ้าวออกแล้วทั้งที่รู้นะว่าวัวตัวไหนจะออกไม่ออกนะใกล้จะออกวันสองวันเนี่ยรู้หมดอะ รู้แล้วอันนี้ใกล้จะออกแล้วเนี่ยเราสังเกตดูกลางวี่กลางวันเขาไม่ออก บางทีไปเช้ากลับมาเปิดก็อ้าว ออกแล้ว
ไม่ต้องช่วยเลย <laughs>
แม่ต้องช่วย เขาแข็งแรงงัวปล่อยอ่ะ เขาจะธรรมชาติเขาจะแข็งแรง
และอะไรนะคะที่เขาบอกรกอะไรนะ
อ๋อแล้ว
คือยังไงนะมันเหลือมาถึงเราไหมเนี่ยหรือว่าเขากิน
มันก็ ชาวบ้านเขามา ขอไปอะไรไปก็แต่ลุงไม่กินไง ก็เลยให้เขาไป
อืม
ให้เขา
คือแม่เขาไม่ได้กินเหรอคะเวลาเราไม่ได้ช่วย
ถ้านั่นนะ เราเห็นเราเก็บทัน ถ้าเราไม่เห็นไม่ทันก็เขาก็เก็บกิน มีคนมาสั่งเรื่อยนะ บางทีพวกคนขายหวยขายอะไรมาจากอีสานจากอะไรนะเห็นถุงวัวนี่เขาจะให้เบอร์โทรอะไรทิ้ง เราก็รับเบอร์โทรไว้งั้นแต่ไม่เคยโทรไปขายเขาสักที ก็ให้คนที่อยู่ข้างๆคอกมั่งอะไรมั่ง บางทีกลางคืนเราก็ฝากเขาดูงัวดูอะไรเราไม่ได้มานอนเฝ้าไง
แบบหนูยังคิดแบบโหเลี้ยงไว้ไม่มีคนเฝ้าไม่หายเลย
ไม่โอ้โห เลี้ยงมาในเอกเขาเลี้ยงมา30 กว่าปีแล้วนั้นเขาไม่เคยเฝ้าเลยแม้แต่คืนเดียวนั้นเขา ก่อนงัวเขาเป็นร้อย เขาขายโละไปทีแล้วนะเขาเหลือ ตอนที่ลุงเริ่มมาเลี้ยงเขาเหลืองัวอยู่3 ตัว ติดคอกไว้อะ พอลุงเข้ามาเลี้ยงนั่นเขาก็เลย ซื้อเข้ามาอะไรเข้ามาเพิ่มมาเรื่อยๆมีเพื่อนใช่
มีเพื่อนเลี้ยงด้วยกัน <chuckles> เหมือนทุ่นเวลา
แต่ก่อนก็มาเลี้ยง2 คนเนี่ยเธอคิดว่าโอ้โห2 คนเราก็มาเสียเวลาละแก่วกันอยู่ทั้งคู่ ก็เลยผัดกันคุย ผัดกันพัด
เขาก็กินไปเรื่อยๆเนาะลุงแบบไปกันพากันไป
ใช่แล้วเขากินไปเงี้ยเขาร้อนก็เข้าลม เข้าลมเสร็จเขาก็ออก กินทั้งวันน่ะเดี๋ยวพอ4 โมงเขาก็เริ่มกินเนี่ยก็เริ่มกินเลาะไปแล้วเนี่ย
จะกลับ <laughs> รู้เวลา
กินเลาะกินเลาะไปโน่นเนี่ยเราก็เลาะขึ้นไปโน่น กลางวันบ่ายๆเขาก็จะ ลงโน่นมาแล้วก็ ขึ้นโน่นกินเลาะโน่นแล้วก็ลงมาเลาะไปโน่น แล้วก็ย้อนขึ้นไปเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
อืม
พอลงมาอีกทีก็จะกินโน่นแหละกินย้อน
ออกไปเองทางนู้นเหรอคะ
ใช่
โอ้รู้ทางเลยเนาะ
เขาจะกินกลับไปเองทางกลับเขาอะไรเขา
ปกติคือเลี้ยงฝั่งนี้ตลอดเหรอคะหรือว่าไปเลี้ยงฝั่งนู้นอืมแล้วแต่
ไม่ไปทั่ว โน่นอบตหน้าอบตโรงเรียนนี่มหิดลหน้ากีฬาไปหมดน่ะเนี่ยรอบบึงเนี่ย
<laughs> พาเดิน <laughs>
วันนี้เลี้ยงนี่แล้วลุงอีกวันก็ไปเลี้ยงทางโน้นกับ ไปย้ายไปเรื่อย ที่เลี้ยงนี่2 วัน 3 วันเอาย้ายพักหญ้า
อืม
ไปเลี้ยงทางโน้นต่อ
ฝนไว้เขียวชะอุ่มไปหมดเลยรอบบึงก็เขียวชะอุ่มเลย
ปีนี้ฝนดีแล้วต้นปีหญ้าก็เลย
งามโปดโลด <laughs>
โอ้ยเนี่ย ทางโน้นยิ่งเยอะ
นี่เป็นบรรยากาศสบายๆ รอบๆบึงเสนาทนะคะ ที่คอกวัวของลุงเอกได้พาวัว มาเลี้ยงกินหญ้ารอบๆบึงนะคะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหัวไร่ไปนา Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Didn't know what hit me when we started. I was shaking the leg.